คนประเภทนี้นะคะบรรลุธรรมยากเช่นเดียวกันนะคะลองไปสังเกตดูนะคะว่าเรามีอุปนิสัยแบบนี้หรือเปล่านะคะคนอีโก้สูงนะคะอีโก้สูงนะคะไม่ค่อยชื่นชมคนอื่นง่ายๆนะคะออกแนวดูถูกด้วยซ้ำนะคะเหมือนกับไม่เชื่อง่ายๆว่าเขาจะมีความสามารถหรือเปล่าเราอาจจะเป็นคนที่เก่งนะคะเราอาจจะเป็นคนที่สำเร็จไม่เชื่ออะไรง่ายๆนะคะการไม่เชื่ออะไรง่ายๆเนี่ยนะคะถ้าเป็นจิตใจของพระโสดาบันนะคะของผู้ที่มีปัญญาแล้วเนี่ยจะไม่เชื่อแบบอัตตาที่แบบว่าแบบไม่มีใครอีกแล้วที่จะเก่งเท่าฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะก้ำกึ่งๆถึงแม้พระโสดาบันยังจะมีอัตตาอยู่ยังยึดมั่นถือมั่นในความมีความเป็นของตัวเองอยู่แต่ว่าท่านจะไม่เป็นอกุศลเหมือนปุถุชนอะนะคะอันนี้คือที่เสด็จพ่อองค์เพชรท่านสอนพี่มินไว้อะนะคะมันจะแบบว่าเวลาที่พี่มิ้นผุดขึ้นมาในใจอะไรแบบเนี้ยเนี่ยแหละท่านก็จะบอกว่าเนี่ยพระโสดาบันอ่ะจะไม่มีอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านนำร่องให้เราเนาะท่านนำร่องให้เราไม่ใช่นำร่องเพื่อให้เราแบบไปปรุงแต่งภาวะพระโสดาบันนะแต่ท่านแค่ให้รู้แค่นั้นเองให้รู้อย่างละเอียดนะคะแค่นั้นเองว่าเนี่ยแบบประมาณว่าแบบฟังคนเขาส่งอารมณ์อะไรเงี้ยสมมตินะแต่ก่อนพี่มิ้นเป็นนะ เอาอะไรมาคิดก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันเป็นกิเลสติดตัวมานะแบบบางทีแบบว่าไม่เชื่อแบบมันเหมือนกับ ตัวจะแข็งแข็งขึ้นมาเวลาฟังคนส่งอารมณ์แล้วดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะแบบเหมือนกับไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่เชื่อในที่นี้แบบแอบอิดนิดนึงด้วยนะแอบอิจฉานิดนึงด้วยนี่แหละเสด็จพ่อของเพชรบอกว่าพระโสดาบันไม่มีความอิจฉาพระโสดาบันไม่มีความแบบเหมือนกับ ยกตนข่มท่าน ในลักษณะที่ใจเรารู้สึกอย่างเงี้ยยกตนข่มท่านนี่ไม่ต้องขนาดแบบไปประมาณว่าแบบ ไปพูดจานะคะแต่แค่จิตใจอะจิตใจที่มันรู้สึกว่าแบบ ยังไงอะ ครูบาอาจารย์ยังไม่ฟังสภาวะของเรานะเราเก่งกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ยนะมันจะเป็นประมาณอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นน่ะเนาะเนี่ย เป็นอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่ปฏิบัติธรรมยากบรรลุธรรมอาจจะยากด้วยนะคะเพราะด้วยนิสัยแบบนี้แน่นอนว่าอดีตชาติก็นิสัยอย่างนี้นะคะและย่อมอาจจะเคยดูถูกนะคะผู้ที่ปฏิบัติธรรมเพื่อนปฏิบัติธรรมด้วยกันยังไม่ใช่ว่าจะต้องดูถูกปรามาสพระอริยบุคคลและติดกรรมนะคะแค่ดูถูกเพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ด้วยกันนะคะไปดูถูกไปอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยก็ติดกรรมปรามาสแล้วเนาะดังนั้นเนี่ยคำว่ากรรมปรามาสเนี่ย บางทีแบบเราไม่ระวังกันเองอะเราชอบคิดว่า เธอก็เสมอฉันอะไรเงี้ยนะคะแบบแต่เราดูถูกบางทีแล้วเขาอาจจะทำความดีมากกว่าเราก็ได้บางทีแล้วจิตใจในบางช่วงที่เขาขัดเกลาอยู่เขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยอย่าดูถูกใครเลยเนาะถ้ามันดูถูกแล้วก็พยายามรู้ทันนะคะมันแบบว่ามาละชูคอมาละว่าเฮ้ยเราต้องเก่งกว่าเราจะแบบหยิ่งๆนิดนึงอะไรเงี้ยเนี่ยประมาณอย่างเงี้ยรู้ทันรู้ทันไปนะคะรู้ทันแล้วไม่ต้องตำหนิตัวเองเป็น step 2เนาะรู้ทันปุ๊บแล้วก็นะเราเข้าใจมันไม่ใช่เรามันแค่เป็นเหตุปัจจัยของนิสัยที่ แบบว่า ยังไงอะขันธ์ห้าเรามันสั่งสมมาไม่เป็นไรไม่ต้องปรุงแล้วก็แล้วกันว่าขันธ์มันจะสะสมอะไรมาหรืออะไรมันไม่ต้องไปนั่งบรรยายอะว่ามันเป็นอะไรมาสำหรับของพี่มิ้นนะพี่มิ้นไม่นั่งบรรยายเพราะว่าพี่มิ้นปฏิบัติมาในสายที่รู้สภาวะคือเน้นที่รู้อาการของสภาวะแต่ไม่ต้องไปเอาสมมุติบัญญัติเข้าไปเพราะเราคุ้นชินกับสมมุติบัญญัติอยู่แล้วเรากำลังจะพาจิตให้รู้ถึงปรมัตถธรรมคืออาการของรูปกับนามเนาะดังนั้นเนี่ยไม่ต้องเอาสมมุติบัญญัติเข้าไปพูดมากอะนะคะเดี๋ยวมันจะติดการพูดมากเนาะ ขอฝากเอาไว้นะคะใครเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะคะแล้วก็ชอบการเล่านะคะการแบ่งปันของพี่มิ้นนะคะที่แบบเราปฏิบัติธรรมกับเสด็จพ่อกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วเราก็หลอมรวมกันมาเป็นประสบการณ์ของเราอะไรเงี้ยถ้าใครชอบการเล่าแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากนะถ้าเกิดเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็อยากจะแบ่งปันการแบ่งปันเป็นบุญนะคะเผื่อใครเขาติดขัดติดข้องในข้อนี้อยู่อะไรแบบเนี้ยติดขัดติดข้องเหมือนเราเขาก็จะได้รับประโยชน์ด้วยนะคะแบ่งปันกันเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะคะเราก็ได้บุญด้วยก็ repost นะคะแชร์ได้นะคะฝากกดติดตามช่องด้วยใครอยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถนะคะบูชานะคะหรือจะซื้ออุดหนุนน้ำมันปู่นะน้ำมันปู่ทาแก้กรดไหลย้อนทาท้องนะคะแล้วก็ทา เนี่ยเห็นเหงื่อซิบๆพี่มินไหมนะคะเนี่ยนะคะทาบางทีแบบเร่งการแบบยังไงอะขับเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่ามีสมุนไพรที่ช่วยตรงนี้อยู่นะคะทำให้แบบว่าขับอะไรอย่างเงี้ยออกแล้วก็แก้เมื่อยแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะเอ็นข้ออักเสบนะคะแล้วก็บรรเทาเรื่องกรดไหลย้อนฝากอุดหนุนกันเยอะๆนะคะหรือว่าจะเป็นอุดหนุนนะคะอัญมณีที่มีพลังของเทวอธิษฐานจิตที่บริสุทธิ์ของท่านเทวดากายเพชรก็ได้นะคะก็ได้เลยนะคะบูชากันได้เลยค่ะอุดหนุนกันได้ค่ะสวัสดีค่ะ